สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะมาให้เด็กๆเรียนรู้เรื่องการประกอบอาหารไทยนะคะ เด็กๆพอทราบไหมคะว่าการประกอบอาหารหมายถึงอะไร เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ คือการประกอบอาหารเนี่ยคือการทำให้อาหารสุกนะคะ แล้วก็พร้อมที่เราจะรับประทานเพื่อที่จะได้รับสารอาหารเข้าไปสู่ร่างกายนะคะ การประกอบอาหารมีหลากหลายวิธีนะคะ อย่างเช่น การต้ม การปิ้งย่าง การทอด หรือการผัดนะคะ ซึ่งทำให้อาหารพวกนี้นะคะ มีคุณค่าต่อร่างกายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิธีการทำต้มยำกุ้งค่ะ ส่วนต้มยำกุ้งนี่ครับเป็นอาหารประจำชาติไทยนะคะ ที่คนต่างชาติรู้จักกันมากเลยนะคะ ส่วนประกอบในการทำต้มยำกุ้งนะคะ ก็จะมีตะไคร้ข่า หอมแดง ใบมะกรูด แล้วก็อ้อสิ่งสำคัญนะคะ อย่าลืมกุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูต้มยำกุ้งน้ำใส เมนูที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีแน่นอน แถมช่วงหน้าฝนอากาศเย็นๆแบบนี้ ได้ต้มยำกุ้งน้ำใสสักถ้วยคงจะฟินน่าดูเลยใช่ไหมล่ะคะ เตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้ แล้วมาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกขั้นตอนการเตรียมกุ้ง ดึงส่วนหัวกุ้งออกก่อน แล้วแกะเปลือกกุ้งออกให้เกลี้ยง ผ่าหลังกุ้งเพื่อเอาเส้นสีดำของกุ้งออกด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ จากนั้นมาถึงขั้นตอนการเตรียมเครื่องต้มยำ ก่อนอื่นเลยจะต้องตั้งหม้อบนเตา ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งหม้อ ระหว่างรอให้น้ำเดือดมาเริ่มหั่นส่วนผสมต่างๆกันได้เลยค่ะ เจ๊ใช้เห็ดชิเมจิดำและเห็ดชิเมจิขาว มาตัดส่วนโคนทิ้งไป ต่อไปตะไคร้ หั่นส่วนท้ายของตะไคร้ออกก่อน และปอกเปลือกตะไคร้ชั้นนอกสุดออกเลยค่ะ หั่นฉลับให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ ต่อไปมาถึงข่าค่ะ เจ๊ใช้ประมาณ2แง่ง หั่นส่วนที่เป็นลำต้นทิ้งไป และหั่นข่าให้เป็นแว่นเลยนะคะ หั่นให้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ได้เลย จากนั้นมาถึงหัวหอมแดง หั่นหัวหอมแดงเจ๊จะหั่นหัวกับท้ายออกก่อน ปอกเปลือกและหั่นครึ่ง และหั่นครึ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้ก็ระวังแสบตากันด้วยนะคะ สำหรับใบมะกรูดเจ๊จะพับใบมะกรูดเข้าหากัน และหั่นส่วนก้านออก หั่นจนหมดเลยนะคะ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหม้อที่เราตั้งน้ำไว้ก็เดือดพอดีเลยค่ะ เริ่มจากใส่ผงปรุงรสก้อนลงไป ตามด้วยพริกแดงโขลกตามใจชอบ อยากแซ่บแค่ไหนใส่ไปได้เลยค่ะ ตามด้วยเครื่องต้มยำ ใบมะกรูด หอมแดง ข่า และคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ แค่นี้ก็หอมแล้วนะคะเนี่ย คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จากนั้นใส่กุ้ง ตามด้วยเห็ดชิเมจิได้เลย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งเลยนะ คนไปเรื่อยๆจนกุ้งของเราเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสวยงาม คนจนเข้ากันดี ปรุงรสกันต่อด้วยน้ำปลา น้ำมะนาวจี๊ดจ๊าด ตบท้ายด้วยใบกะเพราเลยค่ะ กลิ่นหอมมาก น่าทานสุดๆ แค่นี้ปิดแก๊สและยกลงพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มยำกุ้งน้ำใส สดร้อนๆคล่องคอไปเลยค่ะ เจ๊บอกไว้เลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว และกด Subscribe ใน YouTube Channel ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆดูวิธีการทำต้มยำกุ้งน้ำใสแล้วใช่ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะวัตถุดิบก็มีอยู่ในบ้านของเราแล้วนะคะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะคะคุณครูอยากให้เด็กๆทานต้มยำกุ้งแล้วก็ถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งกันมาเยอะนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ